สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาส่องตู้ฟักไข่อีกแล้วค่ะ เช้านี้มีลูกไก่บอกออกมาหลายตัวเลย แต่ว่าลูกไก่รุ่นเก่าอะค่ะ ที่นกอนุบาลไว้ในลังกระดาษแบบฉุกเฉินน่ะ เมื่อคืนได้ปฏิบัติการเอาลูกไก่ไปยัดใส่แม่ไก่ที่เขาหมอบอะค่ะ เรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าค่ะเราจะไปตามดูกันนะคะว่า เขาอยู่กับแม่ไหมแล้วแม่ยอมรับเขาหรือเปล่านะคะ คือแม่ไก่อะค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นแม่ไก่ที่ อยากมีลูกมาก คือไข่เขาอะโดนเพื่อนๆแย่งกินตลอดเลย เขาก็จะหมอบตะกร้าเปล่าๆอะค่ะ หมอบลม เราก็จะลองเอาลูกไก่ไปยัดดู นี่ไงคะ ยัดไปทั้งหมด 13 ตัว น่ารักจังเลย ปรากฏว่า แม่ไก่รักเขาหมดทุกตัวเลยค่ะ ลูกๆก็อยู่กับเขา แต่ว่าก็จะมีบางตัวนะคะที่กระโดดลงมาเล่นข้างล่าง เนี่ยค่ะ นกจะเอาเขาย้ายไปอยู่ในสุ่มนี้นะคะ คือใครที่มีตู้ฟักไข่แล้ว ลูกไก่บอกออกมาแล้วไม่มีเวลาดูแลเขาต่อลองใช้วิธีแบบนกก็ได้ค่ะ ทีแรกนกก็กังวลใจเหมือนกันว่า เอ้ย เราจะดูแลเขายังไงต่อดี คือเลยทิ้ง ให้เขาแบบจิกไข่กินกันไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ไม่ได้เอาไข่มาเข้าตู้ฟัก เพราะว่า ยังแก้ปัญหาว่าเราไม่มีพื้นที่หรือว่าเราไม่มีเวลา มาอนุบาลลูกไก่ คืออนุบาลลูกไก่มันจะต้องกกไฟ คลุมตะข่ายหรือว่าคลุมผ้ามุ้งอะค่ะ เพื่อที่จะกันยุงให้ลูกไก่ด้วย แต่ว่าคือถ้าสิ่งที่ธรรมชาติที่สุดสบายเราที่สุดก็คือ เราเอาไปฝากให้แม่ไก่เลี้ยงเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าอัตราการรอดอาจจะไม่สูงเท่าเรามาอนุบาลเอาเอง แต่นกไม่มีเวลาเนอะ เราก็ทำแบบนี้ไปก่อน เนี่ยค่ะ เอาใส่เข้ามาในสุ่มครบทุกตัวแล้ว พอดีถ่ายคนเดียวค่ะ ก็เลยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยเลย ไม่ได้ตั้งกล้องตอนยกแม่ไก่ เอามาใส่สุ่ม คือตอนย้ายค่ะ ให้ย้ายแม่ไก่มาก่อนนะคะ อุ้มแม่ไก่เข้ามา เพราะเขาจะย่อหมอบอย่างเงี้ยไม่ดิ้นไม่ไปไหนก็ ยกเข้ามาทั้งตัวค่ะ แล้วก็มาใส่ในสุ่ม แล้วก็ค่อยๆจับลูกไก่มา บางตัวที่เขากระโดดลงจากตะกร้าแล้ว เขาก็จะวิ่งเข้ามาในสุ่มหาแม่ไก่เอง แม่ไก่ก็จะคอยเรียกเขา เอาปลายข้าวหวานค่ะ หรือว่า หัวอาหารลูกไก่เล็กก็ได้ แล้วก็มีน้ำไว้ให้เขา สรุปว่า เด็กๆได้แม่ใหม่เรียบร้อยแล้ว แม่ใหม่ก็ได้ลูกๆใหม่เรียบร้อยแล้ว เย้ เดี๋ยวนกจะเอา ถุงปุ๋ยที่คลุมบังลมบังแดดตรงนี้ขึ้นสักผืนหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตอนเช้าๆค่ะจะมีแดดส่องมารำไร เอาขึ้นสักผืนหนึ่งก็ได้ ลูกไก่เขาก็จะได้โดนแดดตอนเช้าๆด้วย เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มัด ยึดไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีชอบมีไก่ตัวอื่นค่ะ ขึ้นมาอยู่บนสุ่ม มันเป็น เล้ารวมเนาะ อยู่เป็นสุ่ม แล้วเขาก็จะแบบอึลงมาโดนลูกไก่กับโดนแม่ไก่ข้างล่าง น่ารักจังเลย อยู่กันแบบนี้นะลูก โตไวๆ แข็งแรงแข็งแรงนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะค่ะ ก็คอยเอาข้าวเอาน้ำให้เขากินเป็นลำดับไป ก็เลี้ยงไปตามปกติค่ะ พอแข็งแรงแล้ว น่าจะประมาณสักสัปดาห์หนึ่งก็ได้ค่ะ ปล่อยเขาออกจากสุ่มค่ะ ให้อยู่ในเล้ารวมแบบนี้ก็ได้ หรือว่าไปอยู่คอกแยกต่างหากอีกทีนึงก็ได้ ไก่ยังไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ เพราะว่านกยังแก้ปัญหาเรื่องไก่เขาจิกไข่กินไม่ได้ คืออาจจะเป็นเพราะว่านกดูแลเขาไม่ดีเองอะค่ะ ช่วงก่อนที่ไม่ค่อยมีเวลา ก็ทิ้งให้เขาไข่กันเอง กกไข่ตามธรรมชาติไม่ได้เข้ามาดูแลเลย มีแต่แฟนเข้ามาดูแล เขาก็เลย กินไข่ค่ะ พอเคยกินแล้วเนี่ยเขาก็จะ พากันกินค่ะ ฝึกกันเป็นนิสัย จิกไข่กินกันหมดเลย ก็เลยไม่ได้ลูกไก่เยอะ ก็ดูแลตามสภาพ ดูแลตามเวลาที่เรามีค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขยาย ให้มันเยอะมากขึ้น แต่ว่า คุยกับแฟนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่าเราจะเลี้ยงไก่ให้มากขึ้นกว่าเดิม จะขยายเล้า เพิ่มขึ้น แล้วก็จะกั้นพื้นที่ให้กว้างขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราสามารถสร้างอาหารเองได้แล้ว ก็คือแหนแดง มันเป็นอาหารที่ดีมากเลยนะคะ ไก่โตเร็วด้วย ลดต้นทุนได้เยอะเลย เมื่อเราสร้างอาหารเองได้แล้วอะค่ะ ต้นทุนเราก็ลดลง คือเมื่อก่อนจะมีปัญหาว่า เอ้ย เราหว่านหัวอาหารไปแล้ว แล้วเราดูแลเขาไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขา มันก็กลายเป็นว่าเลี้ยงไปแล้วมันขาดทุน แต่พอตอนนี้เราไม่ได้ซื้อหัวอาหารเยอะแล้วค่ะ นานๆทีก็จะแบบให้หัวอาหารเขาสักทีนึง ก็จะให้แหนแดงคลุกรำเป็นหลัก ก็คือสรุปว่าตอนนี้เราสามารถสร้างอาหารเองได้แล้ว แก้ปัญหาที่เราไม่ขยายไก่ออกไปได้แล้ว ตอนนี้ก็ มีโครงการว่าจะ ขยายไก่บ้านให้เยอะขึ้นค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตามดูลูกไก่ในสุ่มอีกทีนึงนะคะ ว่าเขาอยู่กับแม่ไก่แล้วเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ออกมาได้ยังไงเนี่ย แรงเยอะมากเลยแม่ไก่ตัวนี้ <laughs> ดูสิคะเรียกลูกออกมาจากสุ่มใหญ่เลย ถ้าอย่างนั้นเราก็ปล่อยเขาออกจากสุ่มเลยแล้วกันค่ะ ให้เขามาเลี้ยงลูกตามธรรมชาติเลย สู้ๆนะเด็กๆ เอาละค่ะ กินอาหารตามปกติแล้วมีรำผสมปลายข้าวมาหว่านให้ เรียกลูกๆกินใหญ่เลย เด็กๆก็เริ่มกินอาหารเป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวหาจุดวางน้ำไว้ให้เขาก็ปล่อยเขาตามธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ นกจะทำคลิปดีๆมีประโยชน์ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ